อ่าเติมเงินถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ ต้อง Elastic Shop อ่าครับ เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจนะครับ สามพันสองร้อย บาท จะเหลือแค่ สองพันสามร้อย บาท โอ้โห พี่หมีมองว่าถูกสุดในประเทศไทยแล้ว เนี่ยพี่หมีเติมมา หก ปีแล้วนะ พี่หมีบอกเลย พี่หมีเพิ่งได้สปอนเซอร์เนี่ย อืมเศร้า แต่ว่าอันนี้พี่หมีบอกเลยว่า ถ้าน้องๆจะไปเติมที่ไหนเนี่ย อย่าเลยครับ มาเติมที่นี่ดีกว่า สามพันสองร้อย หรือ สองพันสามร้อย บาท พี่หมีมองว่าถูกสุดในประเทศไทยแล้วนะ แล้วก็ยังแพ็ค หนึ่งพันหกร้อย บาท เหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ โอ้พระเจ้าจอร์จมันถูกอะไรขนาดนี้ โอ้โห และอย่างแพ็คอย่างเงี้ยเจ็ดเอ่อหนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทเนี่ยจะเหลือแค่ เจ็ดร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์แล้วก็จะมี Facebook ด้วยนะของ Elastic Shop อะครับ เอ่อสามารถโทรศัพท์ไปหาได้นะครับ จะมีคุณบ้ากับคุณฟ้าเสียงน่ารักเสียงใสบริการดีนะครับฮี หมีโลหมีโลหมีใช้บ่อยฮี โอ้ยหมีมีข้าวกินแล้วฮี เอ่อแต่ว่าเพื่อนๆที่เติมก็อย่าลืมบอกนะครับ ว่าเติมกับพี่หมีนะครับ พี่หมีจะได้ตังค์กินข้าวเพิ่มด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับฮี เราไปเข้าเรื่องวันนี้กันดีกว่านะ
스승님은 내게 많은 것을 가르쳐 주었어. 무술만이 아니야. 올바른 정신, 살아가는 지혜, 삶의 태도. 하지만 그런 스승님조차도 흔들릴 때가 있었다. 더 정진해야 해. 이젠 철없는 소녀가 아닙니다. 신규 캐릭터 수호의 용권 챙챙 등장. <laughs> 저 오빠 멋지잖아. 세븐나이츠 투 지금 다운로드하세요. 법은 사람을 구하기 위해서. 비상 멸악권.
อ้าวสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ เราอยู่กันใน Seven Knights ทู นะครับ วันนี้จะมารีวิวน้องเฉินแดง ช่วงนี้หมีไม่ค่อยว่างครับ พอดีซื้อบ้าน <laughs> ต้องทำหลายๆอย่างมาก แต่ว่ามีคนขอหมีรีวิวหลายตัวละครมาก เดี๋ยวจะมาไล่ทำนะวันนี้ว่างอ่ะ เดี๋ยวจัดให้เนาะ อ่า น้องเฉินแดงนมใหญ่ เอ้ยไม่ใช่ อ่า เรามาดู passive ของน้องกันนะครับ เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนในทีมทั้งหมดเพิ่มขึ้นเนี่ยคือ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเลเวลสิบเอ็ดนี่บวก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วน skill หนึ่งนะครับ พุ่งไปยังเป้าหมายและสร้างความเสียหายทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสอง ของพลังโจมตีแก่เป้าหมายทั้งหมดในระยะเส้นตรง สี่คูณหก เมตร โดยมีศูนย์อยู่ที่เป้าหมายมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ศัตรูล้มนะครับ เดี๋ยวไงเรามาดูในส่วนของ skill กันเนาะ ยังไงช่วงนี้ก็ Seven Knights ยังไม่มีอัปเดตอะไรเนาะ เห็นมีข่าวเรื่องตัวละครด้วยเนาะ อ่า เรามาดูกัน skill หนึ่งนะครับ จะเป็น skill พุ่งเข้าไปเตะหนึ่งทีนะครับ แล้วก็สามารถกดได้อีกทีหนึ่งซ้ำนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยงามมากครับ จะเหมือนเตะเป็นไฟแล้วเป็นมังกรโผล่มาเนาะ อ่า น้องน่ารัก น้องน่ารัก นมใหญ่ นมใหญ่ โอ้ไม่ใช่ แต่น้องจริงน้องเท่นะ เท่กว่าร่างฟ้าเยอะมาก skill สองพุ่งไปยังเป้าหมายและสร้างความเสียหาย เจ็ดร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดสถานะใบ้เป็นเวลา เจ็ดจุดสี่ วิ เปลี่ยนพลังชีวิตของเป้าหมายให้เหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีของ ประเภทสนับสนุนก่อน ก็คือเริ่มมามันไปโจมตีประเภทสนับสนุน ก็คือสายพวกสายซับแน่นอนครับ ดู skill ครับ อ่า น้องเฉินก็กระโดดขึ้นฟ้าไปแล้วก็โดดเตะลงมาเป็นมังกรเนาะ โอ้โห สวยงามมาก ถ้าใช้พูด อ่า ต่อไป skill สามนะครับ buff ป้องกันเอฟเฟกต์ลดเกจ ultimate ให้เพื่อนในทีม ยี่สิบ วินาที และ buff เพิ่มความเสียหายจาก critical เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ คือน้องเฉินแดงเนี่ยเอาไว้ พี วี อี เรื่องดันโอริจิได้ครับ แล้วก็ pvp นี่เข้มมากครับผม นี่เป็น buff นะครับ เป็นมังกรออกมารอบตัวเนาะ อ่า แต่น้องแบบอัดมาก น้องเตะมันมากเนาะ ส่วน Ultimate Skill นะครับ พุ่งไปยังเป้าหมายในในสภาวะไร้ผู้หยุดยั้ง ลดพลังชีวิตของเป้าหมายเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ หากเป้าหมายเป็น monster จะสร้าง ความเสียหาย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี skill ปราบปรามบอส dungeon หยุดการโจมตีบอสเป็นเวลา สิบสี่ วินาที หรือสร้างความเสียหาย สามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกิดสถานะติดมึนงง สวยมากนะฮะ ulti เนี่ย นี่น้องกระโดดจำขึ้นไปครับ แล้วชาร์จพลังหมัดลงมาแล้วก็แทกเป็นมังกร โอ้โห สุดยอดเลย อันนี้เรามาดูในส่วน pvp นะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงเฉินแดงเนี่ย เราไม่ไม่ pvp ไม่ได้นะครับ เอาง่ายๆ ถ้าที่เกาหลีเนี่ยเขาจะเรียกว่าเฉินแดงเนี่ยก็เหมือนก๊อปแทโอครับ นี่โผล่มาน้องน้องจะ buff skill สามนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปอัดเนาะ ก็จะเหมือนคล้ายๆแทโอเลยครับ skill พุ่งเข้าไปอัดเนี่ยจะมีเปิดเกาะเนาะ แต่ว่าของแทโอเนี่ยจะบวกเลือดเยอะกว่า คือง่ายๆเฉินแดงเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ก๊อปแทโอเป๊ะเลยทั้งโอริจิ skill แทบทุกอย่าง แต่ถ้าถามหมีนะ มันคือตัวละครแดงที่เก่งมากครับ pvp อันนี้เราไม่เราไม่เทียบกับตัวแดงบวกเนาะ ถ้าตัวแดงนี่ก็ถือว่านางแกร่งมากครับ อุ้ยทีมว่ายน้ำว่าอุ้ยทีมทีมสาวๆเซ็กซี่โผล่มาปั๊บครับ โอ้โห แล้วเฉินเป็นไง โอ้โหอ่ะเข้าไปอ่านเซอินก่อนนี่เอง เซอินใน warp มา โอ้โห เป็นไง โอ้โห กระโดดเตะ dropkick โอ้โห บังกร โอ้โห โอ้โห skill แทโอมันกบ skill เฉินหมดเลยอะ เอฟเฟกต์มันอลังการมาก เรียบร้อยครับผมสำหรับรอบสองเนาะ เดี๋ยวมีจะ pvp สิบรอบนะครับ นี่อ๋อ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  น้องจะมีเหมือนเป็นโอบีอยู่ข้างหลังเนาะเท่อยู่ ตหมัดน้องสนับน้องใหญ่มากเลย ใหญ่เหมือนนม เอ้ย ไม่ใช่ละผิดเรื่องผิดเรื่อง อ่า buff ก่อนครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปวับปุ๊บอ่าชบอ่ะชบอ่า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  โอ้กระโดดเตะมังกรฟับอือหือเป็นไงฮะอือหือ โอ้โหแทโอกระโดดสับเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยนะครับ คือตอนนี้เออเบต้าเกาหลีตอนนี้มันจะเป็นน้องวันยองแล้วเป็นตอนนี้เบต้าถึกมาแรงมากเพราะน้องวันยองมาเนี่ยมีรูดี้บวกวันยองแล้วก็คิดคิดแดงบวกกลับมาใช้แล้วก็คารินส่วนใหญ่จะใช้อย่างนี้หรือไม่ก็คารินก็เอาออกเอาคาม่าเนาะแล้วแต่ แต่เอสนี่รู้สึกคนไม่ค่อยใช้ละ แต่เดี๋ยวเบต้าทีม speed กลับมาเอสก็ลงได้ลงเหมือนเดิมครับแต่ว่าช่วงนี้เบต้าถึงมันโหดมากจริงๆ โอ้โหเป็นไงเรียบร้อยครับผมน้องเฉิน ถ้าเกิดเทแทโอลงคู่เฉินนะครับ โอ้แล้วก็มีลินด้วยแล้วก็มีเอสหรือว่าคาม่าด้วยสบาย โอ้โหจังหวะนี้กระโดดเข้าไปเตะแล้วโอ้โหมังกรกระโดดลงมาถีบเป็นไง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลินกับแทโอ้โหอย่าพึ่ง ให้น้องเฉินบ้าง อ่าเรียบร้อยนะครับ เอาเริ่มมาครับเฉินแดงเอาไงโอ้โห buff ก่อนเลย skill สามโอ้โหเสร็จแล้วพุ่งเข้าไปถีบครับเพิ่มเกาะโอ้โห skill หนึ่งสองทีไปฟับโอ้กระโดดทีที เอา skill สองกระโดดทีไหมเอาชับชับชับอ่า เหลือไอรินป้าไอรินป้ามีตายเกิด เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้หมีว่าครับใครอยากจะให้หมีรีวิวตัวละครอะไรก็บอกได้นะครับเดี๋ยวว่าจะทำเออโนโฮแล้วก็ซิดแดงอยู่เพราะว่าเป็นตัวขัดบอสเนาะ raid เนาะเห็นเพื่อนๆถามมาเยอะ อยากให้หมีทำตัวไหนอะไรยังไงก็บอกได้นะครับเดี๋ยวจะพยายามไล่ลงให้ครบทุกตัวเลยนะครับ โอ้โหเป็นไงครับโอ้โหกระโดดเข้าไปถีบเตะมังกรโอ้โหกระโดดพุ่ง dropkick โอ้โหเป็นไง เรียบร้อยครับ คือเฉินแดงเนี่ยถ้าถามหมีอ่ะคือเมื่อก่อนอ่ะตอนที่แทโอเข้ามันมีดราม่าคนเปิดแทโอไม่ได้เยอะมากบางคนนี่ลงเงินเยอะนะ บางคนแบบไปไถบี้ไงไม่เปิดตู้กันไม่ได้เปิดตู้พิเศษตู้บนอ่ะก็เจ็บถ้าดวงไม่มีก็เรียบร้อยอ่ะ โอ้โหเฉินบัฟก่อนแล้วครับโอ้ โอ้เข้าไปเตะแล้วโอ้โห skill หนึ่งสองทีไหมโอ้เรียบร้อยครับผมไวมากเลย ตัวละครนี้ถ้าเกิดเรา pvp ยาวๆเนี่ยลินน่ะต้องมีจริงๆกับแทโออ่ะสองตัวเนี้ยมันใช้ยาวอยู่แล้วอ่าเรามาดูในส่วนดันของโอโรจิบ้างนะครับว่าต้องทำยังไงเนาะ โอโรจิไม่มีอะไรยากครับแต่ว่าอันนี้หมีแค่ทดลอง skill ของเฉินแดงให้ดูนะว่ามันขัดบอสยังไงเนาะแต่ถ้าเกิดสมมติระดับสิบบวกขึ้นไปมันเล่นยากกว่านี้ครับผมมันต้องมีหลบต้องมีแก้พิษโอ้ ต้องมีหลายตัว
고작 너희의 힘으로 그것을 부술 수 있겠는가?
อันนี้เราก็นวดบอสอัดบอสไปเลยครับ เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งอ่ะพอบอสมาใช้ ulti มาเนี่ย มันจะขึ้นมาเราขัด ถ้าเรามีทั้งแทโอ มีทั้งเฉินแดง เราสามารถขัดได้ เราสามารถกดขัดได้ทั้งคู่เลยนะ แต่จะกดได้แค่ตัวเดียวเห็นไหม ขึ้นขัดแล้ว อาหมีก็จะใช้เป็นเฉินแดงขัดนะ เพราะว่าคราวที่แล้วหมีเคยทำเกี่ยวกับแทโอไปแล้วเนาะ วันนี้มันดูเฉินบ้าง โอ้โห เป็นไงกระโดด โอ้โห กระโดดเตะ โอ้ถ้าขัดเฉินนี่เท่มากครับ นี่ โอ้โห ยังไม่จบนะ อัดยาวมาก คือขัดทีเดียวบอสตายเลย โหด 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 แต่อย่างว่านี่มันยังห้องแรกๆอยู่เนาะ ถ้าเกิดระดับแบบ สิบสาม สิบสี่ ไปอ่ะ ยาก อันนี้คือให้ดูคร่าวๆนะครับว่าเฉินแดงเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไรบ้างเนาะ คือเป็นตัวละครที่ pvp ก็เก่งครับ พี วี อี ก็ไปลงดันโอริจิได้เนาะ ใช้ยาวอยู่ ถ้าในกรณีเราไม่มีแทโอ แต่ถ้ามีแทโอก็ดีกว่าครับ แต่ถ้ามีทั้งคู่ก็ยิ่งดีครับ <laughs> อ่า ก็จบกันไปนะครับสำหรับเฉินแดงนะครับ อันนี้มารีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับว่า skill เป็นไงบ้าง แล้วก็หลักๆเนี่ยเอาไปเล่นได้ทั้ง พี วี อี แล้วก็เล่นได้ทั้ง pvp เลยนะ แล้วไปลงดาวโอริจิได้ด้วย ซึ่งหมีก็ที่ลองใช้อยู่คือก็คิดว่าโหดมากนะ คือเป็นตัวละครแดงที่แบบว่าเกือบเกือบเทียบได้แดงบวกเลยอะ แล้วก็นอกจากความเก่งนะได้ทั้งได้ทั้ง pvp แล้วก็ลงดันโอริจิได้ด้วย น้องก็ยัง โอ้โห เท่นะครับเนี่ยดูหมัด โอ้โห หมัดแสงเป็นไฟแล้วก็นมใหญ่มาก โอ้ยไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละ ครับ ยังไงก็มารีวิวเฉินแดงมาให้เพื่อนดูคร่าวๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆอนาคตสนใจอยากจะได้นางหรือยังไงก็สามารถดูได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม กดกด subscribe ด้วยนะครับ หมีมีผลงานทุกวัน ตอนนี้ผลงานที่หมีทำเนี่ยหลักๆคือ Seven Knights ทู เดี๋ยวกำลังหา ไอ ดี เกนชินอยู่ <laughs> แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะทำดาบพิฆาตอสูรให้ครบให้หมดเนาะ เพราะตอนนี้มีคนทักหาหมีให้ทำเยอะมากเนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ อ่า สุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝาก Elastic Shop ไว้ด้วยนะครับ อย่างที่พี่หมีบอกนะครับว่าราคาถูกมาก ถ้าเพื่อนๆไปเติมที่อื่นอาจจะแพงกว่านี้นะครับ สามพันสองร้อย เหลือ สองพันสามร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อย เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ หนึ่งพัน บาทเหลือ เจ็ดร้อยสิบห้า นะ แล้วก็ยังมีแพ็กเกจ เอ่อ แบบ mission แบบรายเดือน คือเอาง่ายๆทุกแพ็กอะ Elastic Shop อะเขารับเติมหมดเลยครับผม ไม่แพง แถมคุยง่ายสะอาด ปลอดภัยแน่นอน ห้าล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพี่หมีอ่ะเคยแนะนำคนอ่ะ แนะนำเพื่อนๆให้ไปเติมเนี่ยเป็นร้อยคนแล้วครับ รับประกันว่าทุกคนปลอดภัยทุกคนแน่นอนครับ อ่ายังไงสุดท้ายแล้วก็ขอฝากนะครับ Elastic Shop นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือพี่ๆน้องๆคนไหนจะเติมมาเติมที่นี่นะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็พอเติมเสร็จแล้วก็ฝากรบกวนบอกว่าเติม ฝากมาจากพี่หมีด้วยนะครับ พี่หมีจะขอบคุณมากครับ เย้ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอผลงานคลิปใหม่นะครับ พี่หมีจะมีอัปเดตแล้วก็ลงทุกวันนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไปลงในบอร์ด community นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นพี่หมีประจำนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ฮี